สวัสดีนะครับ วันนี้ผมมีเหรียญเสมาสวยๆนะครับ แล้วก็ราคา พิเศษนะครับมาฝากกัน เดี๋ยวบอกราคาก่อนเลยนะครับเหรียญละสามร้อย มีค่าส่งครั้งเดียวห้าสิบบาทนะครับ งานสวยมากไม่ว่าจะเป็นลายธงชาติลายสีต่างๆหรือจะเป็นเนื้อนี่นะครับจะเป็นทองแดงนวะต่างๆอัปปาก้า งานลงยาสีได้หมดเลยนะครับราคาเดียวกันสามร้อย ค่าส่งห้าสิบบาทนะครับ มาดูรุ่นกันก่อนนี่นะครับชื่อรุ่น ราชันบันดาลทรัพย์ของหลวงพ่อพัฒน์ปุญญากาโม วัดห้วยด้วนนครสวรรค์นะครับเป็นทรงเสมาสวยมาก ด้านหลังเป็นรูปของท้าวเวสสุวรรณนะครับ ใครรับรายการไหนแอดไลน์ได้เลยนะครับศูนย์ เก้า แปด เจ็ด แปด หนึ่ง ห้า แปด หก สองอันนี้เป็นลายธงชาติสวยๆนี่นะครับ ด้านหลังก็จะเป็นรูปของท้าวเวสสุวรรณ ฝั่งซ้ายมือตรงนี้จะเป็น โค้ดที่บอกเนื้อนะครับพอพานคือเนื้อทองทิพย์ แล้วก็ฝั่งนี้เป็น code number นะครับหมายเลขสามหนึ่งศูนย์ เป็นงานชุบเงินนะครับเป็นกระไหลเงิน สวยๆแบบนี้เลยนะครับขออภัยเป็นอาบเงินครับอาบเงินลงยา ลายธงชาติลงยาจีวร งานสวยมากเหรียญนี้สามร้อยค่าส่งครั้งเดียวห้าสิบบาทเท่านั้น มาดูเหรียญถัดไปเหรียญที่สองครับ เหรียญนี้ก็สามร้อยบาทเหมือนกัน นี่นะชอบรายการไหนทักได้เลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นอาบเงินเหมือนกันอาบอาถัดที่อีกเหรียญหนึ่งครับ ลงยาลายสวยๆแบบนี้นะครับหมายเลขสองห้าศูนย์ สามร้อยบาทนะครับ หน้ากากชุบทองครับขออนุญาตซูมใกล้ๆมา หน้ากากชุบทองสวยๆนะครับในราคาสามร้อยบาท ด้านหลังก็จะเป็นรูปของท้าวเวสสุวรรณนะครับ งานเพียวๆนี่ ผิววิ้งวิ้งแบบนี้นะครับ สอเสือคือเนื้อสตะนะครับเป็นสตะผิวลุ้ง หมายเลขห้าห้าสองนะครับ ใบหน้าคมใบหน้าเสมือนจริงนะครับริ้วรอยต่างๆใบหน้าใหญ่หนานูนครับลงยา งานสวยนะครับ ราคาเท่ากันใครชอบหน้ากากเงินมีมาฝากกันหนึ่งเหรียญนะครับ เหรียญนี้จะเป็นหน้ากากเงินนะครับลงยาจีวรสวยๆเลย ฝั่งนี้ก็จะเป็นชอช้างคือเนื้อชนวนนะครับ code number หนึ่งหนึ่งสองห้า ใครรับไม่ว่าจะเป็นเหรียญไหนราคาเท่ากันหมดนะครับสามร้อยห้าสิบบาททุกเหรียญ สนใจแอดไลน์ได้เลยนะครับศูนย์ เก้า แปด เจ็ด แปด หนึ่ง ห้า แปด หก สองนะครับ